สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจุนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ สิ้นสุดวิบากกรรมผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนะคะ พบเจอโชคดีๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะ หัวข้อแรนดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ใครสนใจน้องโชคดีนะคะ รุ่นนี้เป็นอุณาโลมนะคะ เสริมเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องความสำเร็จนะคะ บูชาตามกำลังทรัพย์นะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะแคปรูปแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้เลย รุ่นนี้มี2วงนะคะ แล้วก็พี่ปีเสียนะคะ อันนี้ก็ให้บูชาตามกำลังทรัพย์เหมือนกันนะคะ จะมีสีแดงนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ น่าจะ ว่างประมาณรุ่นละ2วง เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นตะกรุด พระพิฆเนศนะคะ ตะกรุดพระพิฆเนศนะคะ เป็นปางรักคุเศษนะคะ ปางเศรษฐีเงินล้านนะคะ รุ่นนี้จัดโปรโมชั่น 599 ส่งฟรีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็จะมีชามนกฮูกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกปัดนะ แล้วก็เป็นตะกรุดพระพิฆเนศนะคะ เป็นหินสีดำเป็นพี่นินดำนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็น้องน้ำหอมนะคะ อุตะ มี2รุ่นนะคะ เป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นน้ำมันว่านดอกรักซ้อน เสริมความรักเสริมน้ำมันดอกรักซ้อนนะคะ แล้วก็เสริมเสน่ห์การค้าการขายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปิดการขาย เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ก็จะช่วยเสริมได้นะคะ ประมาณนี้น้ำมันดอกรักซ้อนนี่เป็นแค่ชื่อนะจ๊ะ ไม่ใช่รักซ้อนนะ <laughs> นะ โอเค ใครสนใจอะไรก็สอบถามได้นะคะ ดูดวงก็ น่าจะคิวอีกสักประมาณ1สัปดาห์ถ้าเป็นคิวโทรนะคะ โอเค เราจะมาเช็คกันนิดนึงนะคะ ภาพรวมพลังงานของเราตอนนี้สถานการณ์ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สบายอกสบายใจยิ้มแฉ่งอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราไม่สบายใจไหมนะคะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะว่ามีความเชื่อมโยงกันไหมนะคะ กับพลังงานที่ใบเตยจะเปิดในไพ่นะคะ ขึ้นมาเป็นราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษหมายเลข1นะ แล้วก็เป็นดาวเสาร์หมายเลข 19 นะคะ เป็นธาตุลมมิถุนตุลแล้วก็กุมหมายเลข 25 นะคะ มีไหมคะเลขที่เกี่ยวข้อง 1 19 25 ดาวพฤหัสหมายเลข 18 นะคะ ธนูหมายเลข 9 นะคะ ยูเรนัสเลข 20 นะคะ ตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบช่างวางแผนนะคะทำอะไรเป็นระบบนะคะ นะคะ มีเหตุผลเสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนฉลาดค่ะ เรียนรู้อะไรได้เร็ว แล้วก็ชอบเรียนรู้ชอบหาข้อมูลใหม่ๆ อยู่เสมอพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยในบางท่าน แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรคล่องตัวนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ คิดเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าแล้ว ช่วงนี้เวลานี้นะคะ เราผ่านพ้น อุปสรรคปัญหาไปแล้วหรือยังนะคะ มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเราไหมนะคะ หรือว่า ชีวิตของเราเนี่ยอุปสรรคต่างๆที่เจอในชีวิตมันจบหรือยังนะคะ เราเริ่มต้นใหม่ เราเริ่มต้นที่จะไปพบเจอกับสิ่งดีๆ พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆหรือยังนะคะ เช็คพลังงานของเราก่อนนะ ตุลชัดเจนเลยนะคะ มิถุนตุลและกุมเนี่ยมันหนักมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะคะ นะบางท่านหนักมาหลายเดือนแล้ว เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความเป็นอยู่นะคะ มันคือหนึ่งเราเป็นคนที่ทำอะไรมีแผน ระมัดระวังทำอะไรก็ค่อนข้างรอบคอบนะคะ เจอเรื่องเครียด เจอเรื่องหนักใจ เจอเรื่อง toxic มาเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้เนาะรูปหมีที่โดนแบบ เนี่ยรูปดาบทิ่มแทงน้องหมี บนชายหาดนะคะ มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมานะคะ หรือเป็นพระอาทิตย์ตกดินก็ได้เนาะ ตีความได้สองแบบ The Magician เราเจ็บอะไร เราเจ็บมาเยอะนะ ถูกทำร้ายมาก็เยอะนะคะ เนี่ยมันมี The Sun มาด้วยนะ เนี่ย ชีวิตมันเจออะไรมาเยอะมาก บททดสอบ ปัญหาอุปสรรค นะคะ บางคนก็อกหัก บางคนก็ อยากลาออกจากงานนะคะ บางคนอยากได้รับความเป็นธรรมอ่ะ อยากได้รับความเป็นธรรม อยากได้รับความยุติธรรมอ่ะ ชีวิตมัน มีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาเยอะ เยอะมากๆนะคะ จนตัวคุณเองรู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่คุณจะ ผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้คุณหรือยัง คนที่มาทำร้าย คนที่มาเบียดเบียนคุณเมื่อไหร่จะปล่อย เมื่อไหร่จะวาง เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับชีวิตของคุณสักที ก็ต้องบอกว่าเรื่องหนักๆ เรื่องเจ็บๆ เรื่องยากๆที่คุณเจอมา คุณผ่านพ้นแล้วนะคะ ต้องบอกว่าผ่านพ้นเลยเพราะ10ดาบคือคำว่าจบอะ จบแล้วนะคะ เป็น The Sun มาติดกับ The Magician ได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่ เป็นพลังงานใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิม บางท่านเป็นชาวธาตุลมชัดเจนนะคะ แล้วก็บางท่านเกิดวันพุธ เกิดวันเสาร์ เกิดวันอาทิตย์นะคะ เราเหนื่อย เราเจอเรื่องวุ่นๆมา เยอะแยะมากมายนะคะ ชาว ไม่ใช่ชาวกองไหนหรอก เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมอ่ะ มันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็อะไรที่มันเป็นวิบากกรรมปัญหาอุปสรรคคุณผ่านพ้นแล้วแหละ เพราะว่าไพ่ของคำว่าจบมันมาแล้วนะคะ ไพ่ของคำว่าจบมันมาแล้ว มันมีการ คือบางคนน่ะได้งานใหม่ ไปสมัครงานแล้วได้งาน ไปเจองานใหม่ที่ตอบโจทย์ ไปเจองานใหม่ที่ตอบโจทย์ ไปเจอ อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ มีการขยับขยาย มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ จากที่วุ่นๆมันก็เข้าที่เข้าทางได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ มีความรู้สึกฮีลใจตัวเองได้ แล้วก็พลังงานเห็นไหมคะ นั่งจิบชาสบายใจนะคะ มันคนละโหมดเลยนะ คนละโหมดกับ10ดาบเลยนะ 2คทานะคะขึ้นมา เรื่องของการเงินเรื่องของการงานจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นเนาะ พองานเข้าที่เงินมันก็จะเข้าที่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่วุ่นๆอยู่กับเรื่องของงานโปรเจกต์ที่มันยากๆ การทำงานที่ไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำงานเป็นทีมแล้ววุ่นวายนะคะ อะไรต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคมันจบมันผ่านพ้นไป มันมีการเปลี่ยนใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ้นสุดปัญหาผ่านพ้นเรื่องยากๆนะคะ ก็มีประตูบานใหม่ที่สดใสเปิดออกนะคะ ตัวคุณก็จะรู้สึกว่า อะไรอะไรมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความสัมพันธ์นะคะ ใครที่เจ็บปวด ใครที่ ผิดหวังนะคะ ก็มีการ เริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวคุณยอมรับและเข้าใจในความทุกข์ที่ได้รับได้ ไม่ว่าจะเป็น ความขาดแคลน ความยากจน เหตุการณ์ที่คุณเจออย่างขมขื่น คุณยอมรับได้นะคะ แล้วก็ อะไรก็ดีที่ คุณเจอมานะคะ มันทำให้ตัวคุณเองเนี่ย นำประสบการณ์ในอดีตเอามา ทำให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ ไม่ว่าการทำงานนั้นเนี่ยจะ ยากเย็นเข็ญใจสักแค่ไหนเนาะ เพราะมันมี5ไม้ ใครที่เริ่มศึกษาไพ่นะคะ 5ไม้ขึ้นมามันวุ่นวายก็จริง สุดท้ายคุณก็ ผ่านพ้นนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ เนาะ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่ แต่สุดท้ายก็ลงตัวนะ ประมาณนี้ ในเรื่องของ ความหวังชื่อเสียง ความสำเร็จเนี่ยมันก็ เข้ามานะ มันมีเข้ามานะคะ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวใบเตยไปเปิดไพ่เสริมอีกนิดนึงนะคะ ก่อนจะจบคำทำนาย เดี๋ยวจะไปทำหัวข้อ pick a card ไว้ นะ มีใครเกิดวันอาทิตย์วันพุธไหมคะ ที่นิ่งไปคือกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดสำรับไหนดี เพิ่มเติมนะคะอ่ะมาดูเพิ่มเติมสิ ก่อนจะจบคำทำนาย ใช้ไพ่ฟาโรห์นะคะ มีใครอยากได้น้องไพ่ไหม ใบเตยจะมีชุดนี้2สำรับนะคะ อันนี้น่าจะราคาประมาณ295 บาทเนาะ ถ้าเป็นมือสองคือแกะกล่องแล้วแหละ ใช้ประมาณครั้งสองครั้ง ราคาอยู่ที่สัก230 จะมีคนสนใจไหมเอาไปลองใช้ได้นะ มีสมุดคู่มือให้นะคะ เป็นไพ่ฟาโรห์อันนี้คือใช้ครั้งที่2 อันนี้ก็คือยังใหม่อยู่นะ ประมาณนี้ใครสนใจก็ ทักสอบถามได้นะคะ ใครอยากได้ไพ่ฟาโรห์นะ <laughs> นี่หนังสือคู่มือมาแบบโอ้โหละเอียดนะ โอเคเรามาดูเสริมนิดนึงก่อนจบคำทำนายนะคะ สัก3ใบดีไหมเนาะ3ใบนะ ขอดีๆ ขอดีๆ <laughs> ขอดีๆนะ ไพ่ฟาโรห์ไพ่ฟาโรห์ ภาพขึ้นมาเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง มีรูปทะเลทรายมีรูปสฟิงซ์ มีรูปเจ้าหญิงเจ้าชาย เลิศไปอีกนะ คือไพ่ทะเลทรายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความสงบสยบความเคลื่อนไหวใช่ไหมคะมันรูปมันนิ่งไงนะ อะไรที่มันวุ่นวายมันเข้ามามากๆเนี่ย เราต้องสงบ แล้วมันจะคลี่คลายเนาะ ไพ่มันนุ่มนวลนะคะมีดวงจันทร์ปรากฏ มีพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายที่นิ่งเงียบนะคะ คือไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตคุณจะเจออะไรมาก็ตาม เรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็ตามนิ่งๆเอาไว้จะดีเอง นะคะยิ่งดิ้นยิ่งเสียการใหญ่อันนี้คือไพ่ออกมาเตือนนะ นิ่งไว้แล้วจะดีเอง อันนี้คือไพ่เตือนเลยนะ นิ่งไว้ก่อนอย่าไปกระตู้วูอย่าไปวิ่งตามอารมณ์ใครเนาะ สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็มีรูปฟาโรห์กอดเจ้าหญิงนะรูปเนี้ย เป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะที่เป็นนามธรรมในเรื่องของด้านจิตใจหรือว่าบางท่านเนี่ยความสัมพันธ์คือมีคนมาขอมั่นหมายแต่งงานขอเป็นแฟนเนาะแล้วก็ ปัจจัยที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จคือความรักรักในที่นี้ไม่ใช่รักฉันแฟนฉันชู้สาวคู่รักอย่างเดียวแต่หมายถึงการที่เรารักที่จะทำสิ่งนั้นๆนะคะงานโปรเจกต์กิจกรรมอะไรก็ดีคุณจะต้องมีความรักก่อนแล้วมันจะเป็นปัจจัยที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ชีวิตของคุณ จะเดินไปในเส้นทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็มีไพ่สฟิงค์ขึ้นมาก็สฟิงค์เขาก็เป็น คนที่มีมนต์มีคาถาใช่ไหมคะมีความจงรักภักดีเป็นบริการเป็นผู้ดูแลคุ้มครองปกปักรักษาเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ให้ชีวิตของเราปลอดภัยนะคะปลอดภัยจากอันตรายความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็ไพ่สฟิงค์ขึ้นมาเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของความอบอุ่นนะคะจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ราบรื่นลงตัวไม่ติดไม่ขัดไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ก็ อะไรที่มันเป็นความวุ่นวายเราต้องนิ่งสยบนะเอาความนิ่งสยบความวุ่นวายแล้วก็ การที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้ต้องมีปัจจัยที่สำคัญต้องมีความรักนำพาประมาณนี้นะคะรับพลังงานดีๆด้วยการพิมพ์111นะคะไม่รู้ว่า เราจะได้รับชุดความรู้หรือว่าได้รับกำลังใจดีๆหรือเปล่านะก็คือตั้งใจมาทำคลิปให้ทุกคลิปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็น pick a card ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะอย่าลืมพิมพ์111รับคำทำนายดีๆนะคะขอบคุณค่ะ